10 วัน ใช้น้ำวันละ 5,500 ลิตร น้องลองคูณเล่นๆนะว่า 5,500 เนี่ยคูณด้วย330 วันเป็นน้ำเป็นจำนวนกี่ลูกบาศก์เมตร
น้ำมาจากไหนครับ
น้ำมาจากลำตะคองครับ ก็คือ ทางบริษัทเราเนี่ยมีพื้นที่ในการเก็บน้ำที่บำบัดแล้วประมาณ 498 ไร่ สามารถบรรจุน้ำได้ประมาณ 2 ล้าน ลูกบาศก์เมตร ก็คือหนึ่งเนี่ยน้ำที่เราบำบัดออกมาเนี่ยมันจะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆวันละ 5,500 คือหนึ่งทางบริษัทก็ ให้ทางเกษตรให้ทางสิ่งแวดล้อมก็คือทางผมกับพี่ขวัญชัยครับ ให้หาวิธีในการที่จะเอาน้ำเนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด ซึ่ง น้ำของทางบริษัทเราเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือมีธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมค่อนข้างสูง เพราะว่าหนึ่งมันเป็นของเป็นน้ำที่บำบัดจากโรงงานแป้งนะครับ หนึ่งเราเคยเอาไปทดสอบไปปลูกข้าว ซึ่ง การทดสอบมันไม่ค่อยโอเค เพราะว่าหนึ่งข้าวเนี่ยเขาต้องการเน้นที่ผลผลิตก็คือรวง มันจะได้ใบ มันจะบ้าใบก็คือทำให้ข้าวมันลีบ เราเคยเอาไปปลูกมัน มีใครรู้จักมันไหมครับ <laughs> หัวมันเนาะมันเนี่ยมันต้องสะสมหัวใช่ไหมครับ แต่เราเอาน้ำไปรดเนี่ยเผอิญไนโตรเจนมันสูง มันทำให้มันขึ้นต้น หัวมันก็ไม่ดี เราก็ได้แนวคิดจากเฮ้ยเราสังเกตทำไมบริเวณขอบบ่อเราหญ้ามันถึงขึ้นเขียวงาม ตลอดทั้งปีเราก็เลยปรึกษา